ความพ่ายแพ้ที่ผ่านมา มันทำให้ทั้งจารย์น็อต และคนในเซิร์ฟเวอร์ 555 ได้เสียน้ำตาและเสียแท่งไฟกันไปจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่เชียร์จารย์น็อต หรือจะเป็นจารย์น็อตเองที่เป็นเจ้าของ ID ก็เสียใจไม่แพ้กัน วันนี้จารย์น็อตเลยคลั่ง อัดพลังจาก 3 ล้าน ขึ้นมา 5 ล้าน พร้อมจัดอาวุธทัตซึมากิอาวุธเฉพาะ 3 ดาวแบบเต็มคาราเบล เป็นยังไง ไป ดู กัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ ID ตัวบั๊กตัวเดิมตัวเดียวในเซิร์ฟเวอร์ 555 นะครับผมก็คือ ID ของจารย์น็อตของเรานั่นเองนะทุกคนนะ คือผมบอกเลยนะครับผมว่าเราได้ทำการเสียใจมากๆนะทุกคนนะ ที่เราแพ้เมบีตัวบั๊กของเซิร์ฟเวอร์ 553 นะทุกคนนะ แต่มันก็ต้องมีสักวันเหรอวะ ที่เราต้องกลับมาทวงแชมป์ตรงนั้นของเราคืนให้ได้นะครับผมนะ ก่อนไปรับชมคลิปต่อครับผม ตอนนี้ผมได้ลงเป็น ID ดองเซิร์ฟเวอร์ 560 ในเว็บผมนะครับผม แล้วก็มีกล่องสุ่มทัตซึมากิ UR นะครับผมก็คือกล่องละ1บาทนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เหลือน่าจะประมาณ 500-600 กล่องแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปจัดกันได้ครับผม แล้วก็ตอนนี้สำหรับใครสนใจ ID ทุกคนนะ ผมขอฝากเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บซื้อขาย ID เกม One Punch Man The Strongest ของผมกันด้วยนะครับผมไปดูกันเลยไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม RoV หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ TCH Shop ของผมได้เลยครับผมใครยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมผมมาบอกนะก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมี2ระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกกับสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้น10บาทนะผม10บาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคน25บาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมบอกเลยและอันนี้คือ ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ID 15บาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคา800 900ขายกันได้ทุกคนนี่คุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะ ทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัด1บัญชีต่อ1โค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไปแล้ว
ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะ วันนี้ก็ลงสต็อก ID ใหม่นะครับผมขึ้นรูปไปดูนี่ครับผมก็ลงสต็อกไปแล้วทุกคนนะ ก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมและสำหรับใครมี ID ที่ไม่เล่นแล้วขอเป็นสะอาดแล้วก็ติด top บ้างนะครับผมก็สามารถทักมาขายที่ Facebook ผมได้เลยผมขึ้นรูปไปดูนี่ผมนะครับผมก็ตามนั้นนะทุกคนนะ มาดูกันทุกคนอันดับพลังจานนะครับผมอยู่ที่ 1 ทุกคนโอ้โห5,353,832 ทุกคน คืออันนี้ดันสดๆกันใน stream นะทุกคนนะใครอยู่ใน stream ก็จะเห็นนะผมว่าผมนั่งอัดนู่นอัดนี่อัดนั่นให้จานน็อตนะเพราะจานน็อตตอนแรกจานน็อตเกดันมาเกือบ5 ล้านแล้วทุกคนนะอันนี้คือมาเปิดของดองในดีจานน็อตเล่นๆนะครับผมก็ดันพลังก็ได้มาประมาณ5 ล้าน 3ผมถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนนะส่วนพาดานอยู่ที่3ครับผมตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่1ครับผมเป็นทัตสึมากิ UR ครับผมโอ้โหแบบตึงๆครับทุกคนส่วนกิวอยู่อันดับที่2โอ้โหทุกคนกิวนี้เข้ามาแรงจริงๆว่ะครับผมเพราะว่า แรงจริงๆทุกคนเหมือนจะเป็นกิวอันดับ1แห่งเซิร์ฟเวอร์55หรือเปล่าไม่รู้นะผม55ตลอดไปนะทุกคนนะ อาจจะเป็นกิวอันดับ1ในเซิร์ฟเวอร์55ก็ได้ครับผมคือมาแรงจัดๆนะทุกคนนะผมขอเปลี่ยนของซอมบี้แมนแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าโยกของเกริวมาใส่ซอมบี้แมนนะ ใน stream ครับผมอันนี้ใส่คืนเลยผมความเร็ว ความเร็ว แล้วก็ความเร็วครับผมแล้วก็ความเร็วครับผมโอเค อันนี้ก็ใส่คืนนี่สำหรับเกริวกระซุบเลยครับผม อันนี้ผมเลยบอกนะว่าจานน็อตยังดันพลังได้อีกเยอะผมเพราะว่าฝึกฝนก็คือยังไม่ได้อัพบางส่วนนะครับผมอันนี้รับไปก่อนเลยครับผม มาทุกคนผมพามารีวิวไอเทมเฉพาะ3ดาวของฟูบุกิกันนะครับผมนี่ครับผม ก็จานน็อตจัดมาเป็นไอเทมเฉพาะ3ดาวแน่นอนนะผมเป็นรองเท้าคัตชู3ดาวนะทุกคนนะที่เพิ่มมานะผมขอดูก่อนมันอยู่ตรงไหนเอ่ย ที่เพิ่มมาคุณสมบัติไม่เห็นมีบอกเลยทุกคนว่าเพิ่มมามันจะได้อะไรบ้างอะแต่1ละได้ความ lag ของเครื่อง อันนี้มา1ละเอฟเฟกต์มันคือ lag จริงเครื่อง lag จริงทุกคน อันนี้คือ1ละและอ่ะ2ก็คือความแรงนะครับผม จากทัตสึมากิทุกคนนะผมพาไปรีวิวก็แบบว่าเต็มระบบกันแล้วกันในลานประลองทุกคนนะโอ้โหตอนนี้ลาเชนคุงผม ตีจานน็อตทุกคนนะไม่ใช่ตีจานน็อตดิดีแย่งขึ้นมาเป็นอันดับ1นะครับผมรอบหมดไม่เป็นไรรอบหมดไม่เป็นไรยังไงลาเชนที่อยู่ในกิวทุกคนนะให้ลาเชนยืนไป ให้ลาเชนเดินสะดวกเถอะทุกคนเรามาตีกันในอันดับก็ได้ครับผมอ่ะไหนผมดูดิผมพูดไปคลิปไปแล้วว่าใครอยากโดนจานน็อตตีออกคลิปให้ทักมานะทุกคนมีใครทักมาไหมนะ อันนี้ไม่ใช่ครับผม ไนซ์คุงอ่ะวันนี้ไนซ์คุงทักมาไม่เป็นไรทุกคนเขาจะทักมาหรือเปล่าผมไม่รู้ผมซัดไปก่อนแล้วกันไนซ์คุงนะครับผมลุยเลยครับผม มีไม่มีคอทุกคนนะทีมตรงนี้คือไม่มีคอนะแต่ไม่เป็นไรผมเปิดก่อนได้ปูดเยอะผมโอ้โหจังหวะนี้ผมเปิดไป7,900,000 damage ครับผมเลยฟูยูไข่เยียเตโอ้โห คน เท่ไหมครับ ผมถามแค่นี้ว่าเท่ไหมสำหรับผมผมบอกเลยนะว่า ไม่เท่เลยทุกคน โอ้ คือมันจะเท่นะถ้ามันไม่เอาหน้าทัตสึมากิขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วดูดิทุกคน โอ้โหฟุบุกิก็ไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์อะไรมากนะทุกคนหรือต้องใส่รองเท้า2คู่เนี่ยถึงจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไง โอเคครับผมก็ one turn kill nice คุงไปทุกคนนะมาเราไปซัดในอันดับเนี่ยผมขอโยกหน่อยแบบใจคอหน่อยทุกคนใส่คอหน่อยเดี๋ยวแพ้ผมอ่ะโยกเป็นเอาประมาณนี้ผม มา ทุกคนมาดูกันเอาเลบัตก่อนแล้วกันทุกคนนะเลบัตชาวต่างชาติของเรานะผมนะไม่รู้ต่างชาติหรือคนไทยแต่ผมว่าน่าจะต่างชาตินะผม มาผมเลบัตอันดับ2ก็คือดันพลังได้มาสุดพอสมควรนะทุกคนนะ จัดกันไปก่อนเลยครับผมเปิดก่อนแน่นอนทั้งทีมแล้วผมโอ้โหสวรรค์แคไป8,300,000 damage ครับผมแล้วฟูยูไคคีเตะ บึ้ม8,700,000 damage อีกายังไม่ระเบิดทุกคนฟูบุกิครั้งอีกโอ้โห29 ล้าน
みんなが俺の肉体を見ている。
เวอร์ไปไหมทุกคนโอ้โห ฟูยูไคเคียเตะโอ้โห29 ล้านผมจะบ้าตาย โอ้โห แรงจริงๆครับผม ฟูยูไคเคียเตะโอ้โหทุกคนแรงจริงๆ29 ล้านเชี่ย ซุยริวมาจะขนาดไหนเนี่ยครับผม ฝังสี่เงาไปใส่ทัตสึมากิครับผมแล้วก็พูลีแองเจล่าครับผม สนามแรงบิดครับผมคือซูเปอร์เทเลเคนิติสครับผมโอเค แล้วก็ ฝั่งเขาซัดกลับคืนมาผมจะโดนอัลลอย1 ล้าน damage ครับผม แล้วก็ระเบิดไปผมมีเม็ด gem อย่างเยอะผมบอกเลยนะในคอของปู่บอมนะผมสะบั้นแค้ไปทุกคนนะระเบิดไปไหมฟูยูไคเคียเตะดูดิ มันไม่ค่อยสักเท่าไหร่อ่ะผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมแต่ระเบิดแรงจริงทุกคนแต่ระเบิดแรงจริงนะไม่สวยแต่ระเบิดแรงมากทุกคนนะ ต่อไปผมเจอกับดีใส่ตัวละครหลักด้วยจัดไปดิดีใส่ตัวละครครับผมก็ลุยครับผม ก็กิวอะไรครับผมดีนะ คือราเชนตอนนี้เหตุผลที่กิวเราไปอันดับ2เพราะ1นะทุกคนนะราเชนกักพลังนะครับผมแล้วก็ หลายๆคนในกิวเรากักพลังอยู่นะทุกคนนะคือกักพลังกันอยู่เยอะมากและอย่างกิวเราก็มีแค่33คนนะผมเพิ่งเตะคนออกไป2คนนะ ตอนนี้ทุกคนนะก็น้องๆช่วยกันเปิดพลังหน่อยนะผมนะ น่าจะขึ้นมาอันดับ1แบบสบายๆนะครับผมนะมิชิรุไปผมแล้วฟูยูคอยเคียเตะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีการโหมดชิงชัยกิวเข้ามานะทุกคนนะผมจะพามาทำคลิปให้ดูนะโหมดชิงชัยกิวนะผมว่า กิวเราจะเป็นกิวแชมป์หรือเปล่านะทุกคนนะก็พยายามกันทุกคนนะผมกิวเราทุกคนนะก็มารอลุ้นกันทุกคนนะ ฟูยุโคเดชิโอ้โหติดไม่ย่อท้อผมแล้วก็ฝังสี่เงาเรียบร้อยไหมยังติดไม่ย่อท้อครับผมดี แอนเจล่าโอ้โหติดไม่ย่อท้ออีกครับผม คืนซุปเปอร์เทเลเคนีติสเรียบร้อยผมปิดเกมดีไหมผมมาเรามาซัดคนไทยแล้วมั้งนะที่เราแบบว่าสนิทสนิทรู้จักกันนะมาเริ่มที่น้องบาสโอ้โหน้องบาส บาสไม่ใส่ตัวละครเสียดายว่า ลาเชนแล้วกันผมเดอะลาเชนทุกคนนะคนนี้มาแรงมากผมบอกเลยนะลาเชนคือมาแรงมากนะทุกคนนะเติมหนักมากๆนะน้องคนนี้นะผมบอกเลยว่าฝากไปกดติดตาม YouTube น้องของเขาหน่อยนะครับผมเพราะว่าน้องเขาก็เริ่มทำเกม One Punch Man นะ ก็น้องเขาทำเกมเศรษฐีมาก่อนนะผมตอนนี้ก็ไอเกมเศรษฐีอะไรล่ะเกมไลเรนเจอร์กูไปเรื่อย เศรษฐีเฉยทุกคนแล้วโอ้โหฟูบุกิครั้ง2.4 ล้านครับผม ยังไม่เท่าไหร่ผมแล้วก็จังหวะนี้ผม มิจิรุโอ้โหยังยืนก็ได้ผมทีมราเชนติดไม่ย่อท้อผมและฟุยไข่เฮียเตะโอ้ปูบอมร่วมแล้วผม และฟูยูโคดาและสำหรับใครที่ถามผมนะว่าระหว่างโซนิก UR กับซุยริว UR เอาตัวไหนดีกว่ากันครับพี่ผมจะขอตอบในคลิปนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับสายเติมหรือสายเติมกลางๆไปทางมากผมแนะนำให้เอาโซนิกนะครับผมแต่สำหรับสายเติมน้อยและสายฟรีแนะนำให้ข้ามโซนิกไปเอาซุยริวนะครับ มาทุกคนคนนี้ครับผมสายฟรีตัวตึงนะครับผมอุ้ย คุณจารุกิจมีทัตสึมากิได้ยังไงเนี่ยอย่าบอกนะ ว่าสายฟรีตัวตึงของเรา จะ หลงผิดไปเติม <laughs> กูว่าชัวร์เลยสายฟรีตัวตึงของเรา จริงไหมเนี่ยคุณจารุกิจ ไม่ แสดงว่าถ้าคุณจารุกิจเติมสายฟรีตัวตึงของเราก็จะเหลือแค่เฮ้ยแปลกๆว่ะรักสาวถ้ำครับเนี่ยไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะแปลกๆนะแสดงว่าสายฟรีตัวตึงของเราจะเหลือแค่รักสาวแว่นครับผมแล้วก็ คุณแซกนะครับผมไซโคเมทริกนะไอ้เชี่ยเอาเงินเข้าอะไรมาตรงนี้นะโอ้โหผมลืมปิดการแจ้งเตือนทุกคนขออภัยนะผม ลืมปิดการแจ้งเตือนก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะผมขอไปซัดจากคนในกิลด์เราอีกสัก 2-3 คนแล้วกันนะเฮ้ยซากิริ ย้ายมาอยู่กิลด์ด้วยกันไหม เดี๋ยวหาที่ให้ได้นะจริงๆไปอยู่อย่างนั้นมันจะเหงานะน้องนะเดี๋ยวหาใครเดียตีใครเดีย ตีใครเดียตีกับจอนแล้วกันทุกคนนะตีกับจอนแล้วกัน ไปผม จอนนะผมอะตอมิกคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์555ผมมาลุยกันเลยผมซอมบี้แมนเปิดไปก่อนนะผมช็อตนี้ผมบึ้มไป6,300,000 damage ครับผมแล้วก็ฟุยไข่ขี้ไปโอ้โห13 ล้านทุกคนฟูบุกิคลั่ง เป่าต่อ บึ้มอีการะเบิดเรียบร้อยผมปูบอมติดไม่ย่อท้อและซุปเปอร์ดาร์กชายปิดงานนะผมมิชิรุ ผมบอกเลยว่าแม่งโหดจะจัดทุกคนอ่ะผมขอไป test damage อีกรอบหนึ่งใน เฮาส์ก่อนทุกคนนะไป test กับไอ้ตรงฝึกซ้อมนะครับผมมาดูกันดิว่ามันจะแรงแค่ไหนทุกคนนะมันจะแรงแค่ไหนทุกคนนะฝึกซ้อมรบครับผมใส่ไปเลยทุกคนนะมาดูดิมัน damage จะเท่าไหร่กันเชียว มาครับผม ซอมบี้แมนเราสะบั้นแขนผมบาปความเร็วผมแล้วก็ทัตซึมากิครับผมช็อตนี้บึ้มโอ้โห9
不愉快消えて。
ล้านทุกคนแต่ดูฟูบุกิเป่า บึ้ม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 
不愉快消えて。
แรงจริงครับผม ฟูบุกิตรงนี้ของจริงทุกคน ฟูยูโคยดะโอ้โหโคตรแรง โคตรแรงทุกคนนะอาวุธเฉพาะ3ดาวฟูบุกินี้มันแรงจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าแรงมากๆนะแต่สำหรับใครที่ข้ามได้ก็ข้ามนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ดีมากๆหรือมันไม่ได้คุ้มแบบอาวุธพี่ดำนะทุกคนนะใครสามารถข้ามก็ข้ามได้นะผมนะพาไปดูทุกคนวันนี้จันน็อตเบล75นะผมก็ เปิดโหมดห้องวิจัยกลยุทธ์นะครับผมไอโหมดนี้ก็จะทำให้ พลังของเราเพิ่มขึ้นแบบเยอะทวีคูณเลยผมบอกเลยนะถ้าเราหาแผ่นมาใส่ดีๆเนี่ยความเขาเรียกว่าพลังเราเนี่ยขึ้นแบบฮวบๆไปนะทุกคนนะเนี่ยก็คือมันจะให้แผ่นตรงนี้มาแล้วก็มาสุ่มแลกครับผมแล้วเราจะได้ตามพวกนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมาสอนใส่แล้วกันสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะผมจะมาสอนใส่นะให้ได้พลังเยอะยังไงนะแต่ขั้นแรกทุกคนนะเราจะได้แต่แผ่นพวกแผ่นสีฟ้าไปทุกคนนะขั้นแรกง่ายๆให้ผมเราจะดูที่ตรงที่สัญลักษณ์นี่ทุกคนนะถ้ามันเป็นสัญลักษณ์ฮีโร่แล้วทำให้มันครบเงื่อนไขครับผมอย่างเงื่อนไขแรก effect level 1อ่ะเขาให้ใส่สีฟ้าที่เป็นฮีโร่6ชิ้นเราก็ใส่ไปเลยทุกคนสีฟ้าที่เป็นฮีโร่6ชิ้นอ่ะไอ้สีม่วงเนี่ยมันจะนับเป็นสีฟ้านะครับผมเพราะว่าไม่ต้องเป็นสีม่วงดิเขาเรียกว่า มันจะนับแทนกันนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีส้มนะสีส้มมานับแทนสีฟ้านะครับผมเอาง่ายๆสีส้มกับสีม่วงมันนับแทนสีฟ้าแต่สีม่วงมันจะไม่นับแทนสีส้มนะครับผมและสีฟ้ามันจะไม่นับแทนสีม่วงอ่ะพูดอาจจะงงๆอ่ะทุกคนมันไม่เห็นภาพผมก็จะพูดประมาณนี้นะก็คือเนี่ยเขาบอกให้เราใส่ตาฮีโร่ให้ครบ6ชิ้นเราก็ใส่ครบ6ชิ้นละ1 2 3 4 5 6เราก็จะได้เงื่อนไขทุกคนพลังก็จะเพิ่มขึ้นสมมุติเราใส่ไม่ครบเงื่อนไขมันก็จะไม่ขึ้นเงื่อนไขตรงนี้เห็นปะแต่พอเราใส่ครบเงื่อนไขดูพลังที่มันบวกขึ้นมา ผมพาไปดูพลังที่มันบวกขึ้นมานะ ปึ๊บเนี่ยบวกมา160,000ทุกคนคือบวกเยอะมากนะพลังที่มันบวกขึ้นมานะดูยกตัวอย่างตรงนี้ของปีศาจนะอันนี้เขาให้ใส่เงื่อนไข6เหมือนกันทุกคนเราก็ใส่1 1 2 3 4 5 6อ่ะเราใส่ครบ6นะสมมติเราออกอันหนึ่งทุกคนมันก็ไม่ครบเงื่อนไขใช่ไหมแต่พอเราใส่ใหม่ดูพลังที่เพิ่มมา 59,000คือเพิ่มมาเยอะมากนะยิ่งเราทำครบเงื่อนไขตามที่มันกำหนดครบนะพลังเราจะยิ่งทวีคูณขึ้นไปแบบมหาศาลนะครับผมนะสำหรับโหมดนี้ทุกคนนะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็โหมดรูนน่าจะอัพมากันทุกคนแล้วนะไอโหมดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็มาปลดล็อกปลดล็อกครับผมโหมดนี้ทุกคนนะไม่มีอะไรมากครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปใน วันนี้ทุกคนนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมแล้วก็ทะยานคลิปผมไปสู่ 7,000 Subscribe กันนะครับผมนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ